สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางแม่นกโตเกียวมิวสิกนะครับ คุณแม่ของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการพูดได้มีการตำหนิทาง FC นะครับ จนมีประเด็นดราม่ากับทาง FC ของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ล่าสุดนะครับบอสบิ๊กก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้นะครับ ทางบอสบิ๊กก็ขอร้องนะครับว่าอย่าไปถือสาแม่นกเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบไม่อะไรก็ปล่อยผ่านแกไปเลย หรือพูดง่ายๆไม่ต้องไปดูแกประมาณนี้นะครับเพราะบอสบิ๊กก็บอกเองว่าบอสบิ๊กก็ไม่รู้จะพูดยังไงประมาณนี้นะครับบอสบิ๊กก็บอกไปแล้ว แต่แกก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ หลังจากที่ FC เห็นบอสบิ๊กหลายๆ ท่านก็สงสารบอสบิ๊กนะครับเห็นใจบอสบิ๊กเพราะว่าบอสบิ๊กไม่ใช่ไม่บอกนะครับ บอกทุกอย่างแล้ว แต่แม่นกก็ยังเหมือนเดิมประมาณนี้ครับ FC ก็เลยพร้อมใจนะครับ ส่วนมากเลยพร้อมใจทำสิ่งนี้ก็คือ ไม่ถือสาแกก็จริง แต่ปล่อยผ่าน หรือพูดง่ายๆไม่เข้าไปดูแก แล้ว FC บางท่านบางคนถึงขั้นบอกว่าบล็อกไปแล้วเรียบร้อย เพราะนะครับ เพราะกลัวว่าจะมือลั่น หรือกลัวที่จะอดไม่ได้ที่จะไปด่าแม่นก หรือว่าไปพูดคำหยาบ เพราะว่าหลายๆ ครั้งแล้วที่แม่นกออกมาพูดถึงประเด็นแล้วก็ตำหนิ FC ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนให้ฟังนะครับ ท่านแรกนะครับบอกว่า ไม่ถือสาแกและก็ปล่อยผ่านแล้วค่ะ ยังไงแกก็เป็นแม่ของบอสบิ๊กค่ะนะครับ หลายๆ คนก็รักแล้วก็สงสารบอสบิ๊กนั่นแหละครับผมที่ไม่ถือสาแกก็เพราะว่าบอสบิ๊กเลยเอาหลักๆนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าบล็อกไปแล้วค่ะ กลัวนิ้วจะเผลอพิมพ์อะไรที่ไม่สุภาพนะครับ ท่านต่อมา FC ท่านนี้นะครับบอกว่า บอกแม่นกดูลูกมั่งนะครับ ลูกชายไลฟ์แล้วพูดเรื่องลูกๆยังไง แม่นกจะได้ไม่น่าแหกบ่อยๆ ก็รู้แหละว่ารักหลาน แต่ต้องดูพวกนั้นด้วยว่าสันดานเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้บอกว่า ใช่ปล่อยผ่านไป ไม่เข้าไปดูแกเลยนะครับ ท่านนี้บอกว่าไม่ดูเลยนะครับ FC ท่านต่อมาก็เลยมาตอบนะครับ บอกว่าใช่ค่ะบล็อกตั้งนานแล้วเหมือนกันประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆ FC หลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนไม่ติดตามไม่ดูบางคนถึงขั้นบล็อกไปเลยนะครับ เพราะว่ากลัวที่จะอดไม่ได้ที่จะไปด่ามาหรือว่าไปด่าแม่นกตอบโต้กลับประมาณนี้ ด้วยความที่รักบอสบิ๊กนั่นแหละครับนะครับผม ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ